ครับ สวัสดีครับ ร้าน PG Fishing ผ่านไกลนะครับ เมื่อกี้คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องสลิงกับเบ็ดนะครับเนี่ยนะครับ เมื่อเราผูกสลิงกับเบ็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยจะใช้เรื่องของตัวสลิปนะครับที่เป็นหลอดเนี่ยนะครับเป็นหลอดเพื่อให้เข้าเอ็นแล้วก็หนีบ นะครับ กับลูกหมุนหรืออะไรเนี่ย นะครับ โดยส่วนมากจะเป็นวิธีการแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้ซับซ้อนยุ่งยากนะครับเปลืองอุปกรณ์นะครับ ผมก็เลยจะใช้เอ็นเนี่ยมาผูกกับตัวสลิง นะครับ เพื่อเราทำเป็นสายหน้าได้สวยงามนะครับ ก็ลากปรับความยาวได้ด้วยนะครับ นี่ผมดึงไว้นะครับ ผมดึงเบ็ดให้ดูเบ็ดที่ว่าเราผูกเมื่อกี้ผมเกี่ยวไว้กับโต๊ะนะครับ เพื่อ สามารถจะดึงได้นะครับ เทคนิคเนี่ยเราจะใช้สลิงเอ็นเนี่ยไปผูกกับสลิงตัวนี้นะครับ เทคนิคนะครับ เราดึงปั๊บหนึ่งเราพับนิดนึง นะครับ ระยะพับก็ประมาณนิ้วเศษๆนะครับ หรือ2นิ้ว นะครับ แล้วเราก็ใช้สายเอ็นนะครับ สอดขึ้นมานะครับ ช้าๆนะครับ สอดมาปั๊บ เราล็อกไว้เลยนะครับ ดึงมาประมาณสักคืบหนึ่ง นะครับ คืบหนึ่งตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พันเลยนะครับ เทคนิคนะครับ ล็อกให้ได้1ข้อ พันจากล่างขึ้นบน 1 2 3 นะครับ 4 5 หรือ6รอบ 7รอบ 10รอบก็แล้วแต่ความขยันนะครับ แต่แนะนำก็อย่าให้ต่ำกว่า5นะครับ แล้วก็สอดนะครับ สอดในรูที่เราแทงขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็ดึง นะครับ ดึงฟึบขึ้นมาฟับ นะครับ จะเห็นว่า จะเป็นเงื่อนที่สวยงามรัดอยู่กับสลิงนะครับ จากนั้นเราก็ดึงนะครับ ดึงสาย นะครับ เราก็ดึงสายตัวนี้ ดึงสลิงแล้วก็ดึงหน่อยนึง ดึง แล้วเราก็ตัดสลิงนะครับ ตัดสลิงแล้วเราก็ตัดเอ็นนะครับ เอ็นที่เหลือเมื่อกี้นะครับ ที่เราเผื่อไว้เราก็ตัดนิดนึง สั้นๆก็พอนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ รอยต่อระหว่างเอ็นกับสลิงนะครับ ถามว่าแข็งแรงไหม นะครับ กดไม่ออก นะครับ แข็งแรงเราก็ดึงดูนะครับ เราดึงได้เลยนะครับ ความแข็งแรงนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่ง เราสามารถจะปรับความยาวของเอ็นได้ เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ยาวๆนะครับ ให้ดูยาวๆเลย เราก็สามารถที่จะ ใช้เป็นงานสายหน้าดินหรืองาน โดยไม่มีรอยต่อของตัวลูกหมุนอะไรทำให้เรายุ่งยากนะครับ สลิงตามด้วยเอ็นนะครับ เราก็ปรับสายหน้า สมมติว่าเราตกกลางทะเลก็ ประมาณสักตัด เราเลือกตัดได้เลย ว่าเราจะใช้ความยาวเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าการต่อนะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงค่อยสอบถามกันมานะครับ ขอบคุณครับ